พี่น้องคะบ่น่าเชื่อเลยนะคะว่าหนุ่มลาวท่านนี้จะตั้งคำถามแบบนี้นะคะว่าคนไทยมีแบบนี้ด้วยเหรอเคยเจอแต่ในละครแต่ไม่คิดว่าชีวิตจริงคนไทยจะมีมารยาทแสนงามขนาดนี้นะคะพี่น้องคะด้วยการกล่าวคำสวัสดีทักทายแม่บ้านหรือว่าคนงานทั้งที่เขาเป็นเจ้านายแต่เราเป็นลูกจ้างหรือว่าแรงงานนั่นเองนะพี่น้องค่ะโอ้โหเรื่องเล่าจะเป็นแนวไหนนะคะเดี๋ยวแพรว่าจะมาเล่าสู่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านได้รับชมรับฟังนะคะก่อนอื่นนะคะแพรว่าก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีเด้อกับทักทายสบายดี พี พี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนอกจากว่าจะเป็นทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าทางต่างประเทศนะคะที่เขามาติดตามมารับชมรับฟังน้องแพรวาคนโกคนเก่าคนเดิมจ้าพี่น้องค่ะเนาะอะวันนี้นะทุกคนแพรวาก็มีโอกาสเนาะได้คุยกับเพื่อนนะคะที่อยู่ทางฝั่งลาวนะทุกคนซึ่งเขานะคะบอกได้เลยว่าเพื่อนคนนี้เขาบอกเคยที่จะมาไทยเลยนะทุกคนค่ะเขาทำงานอยู่ที่ลาวแล้วก็ไม่เคยมาไทยเลยแต่ว่าอ่ะญาติพี่น้องของเขาอ่ะก็เคยมาไทยนะคะและพี่สาวเขาก็มีแฟนเป็นคนไทยเนาะแต่มีคำหนึ่งที่แพรวาฟังแล้วแพรวาซึ้งมากๆค่ะแล้วก็คือแพรวาก็จะบอกเขาว่าเป็นแบบนี้แหละอ่ะก็คือคำคำหนึ่งนะทุกคนที่อ่าเพื่อนแพรวานะคุยโทรศัพท์กับแพรวาเนาะและทีนี้แพรวาก็กล่าวคำทักทายสวัสดีกับน้องหรือว่าญาติญาติของเจ้านายนะทุกคนที่เข้ามาในบ้านเนาะแพรวาก็กล่าวคำสวัสดีแล้วเขาก็สวัสดีตอบทุกคนเลยสวัสดีครับสวัสดีค่ะแล้วทุกคนรู้ไหมคะว่าเฮ้ยที่ไทยเขามีแบบนี้ด้วยเหรอมีกล่าวคำสวัสดีลูกน้องด้วยเหรอในเมื่อเขาเป็นเจ้านายสวัสดีเราตอบด้วยเหรอคือเขาถามแพรวาแบบนี้นะทุกคนและแพรวาก็เลยตอบไปว่านะคะขออนุญาตนะคะพูดไทยกับลาวปนกันนะคะพี่น้องคะและแพรวาก็เลยตอบเพื่อนของแพรวาไปว่าแมนมีแบบนี้นะคะทุกคนเป็นหยังแพรวาว่าคือถามแบบนี้อ่ะเพราะว่าแพรก็เนื่องจากว่าเขาน่ะบ่เคยมาไทยนะคะแพรวาก็เลยถามว่าเป็นหยังคือถามแบบนี้อ่าเพื่อนของแพรวาก็เลยบอกว่าเพราะว่าคิดแต่ว่าจะเหมือนในละครหลังข่าวนะพี่น้องที่เจ้านายสะอาดไม่สวัสดีลูกน้องเลยแต่ว่าลูกน้องอะสวัสดีเจ้านายทุกครั้งและก็บ่เคยได้สวัสดีตอบแพรวาบอกเลยว่าในชีวิตจริงนะทุกคนคนไทยเพิ่นบ่ได้เป็นคนที่แบบนั้นนะทุกคนลึกๆแล้วนะคะทุกคนหรือว่าในชีวิตจริงนะเอาง่ายๆเลย คนไทยเพิ่นเป็นคนที่มีมารยาทนะทุกคนมีมารยาทที่ดีงามมากๆนะ อันนี้คือเรื่องจริงพี่น้องค่ะเวลาที่ไผก็แล้วแต่สวัสดีก็คือสวัสดีตอบนะทุกคนเอาจริงๆสวัสดีก็คือสวัสดีตอบเวลาเราขอบคุณก็ยังขอบคุณเราตอบอันนี้คือสิ่งที่แพรวาได้เจอนะ จริงๆนะทุกคนเจ้านายที่แพรวาอยู่เนี่ยคือแบบแกมารยาทดีมากอย่าว่าแต่เจ้านายที่แพรวาอยู่เลยข้างๆบ้านหรือว่าบ้านใกล้ชิดสนิทกันก็คือในละแวกบ้านอะคือมารยาทดีมากงามมาก คือเป็นความโชคดีของคนทำงานนะเป็นความโชคดีของแพรวาแล้วก็เป็นความโชคดีของเพื่อนร่วมงานเนาะ นี่นะคะพี่น้องและเหนือไปจากนั้นเวลาที่เราออกข้างนอกใช่ไหมเวลาที่เราไปรับคุณครูไปรับอ่าเด็กหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ถ้าหากว่าเราแค่เป็นพี่เลี้ยงนี่แต่งตัวแต่งตัวมอมแมมมากนะคือทุกคนเชื่อไหมคะว่าในชีวิตจริงนะแพรวานี่แต่งตัวมอมแมมมากมอมแมมมากเวลาทำงานนี่หัวฟูเลยนะเหมือนลังนกเลยอะถ้าพี่พี่ เอฟ ซี เห็นคลิปแพรวาตอนสมัยแต่ก่อนเนาะที่แพรวาเลิกงานแล้วปั่นจักรยานมาคือทรงผมอย่างนั้นเลยแต่นี่คือกลับมาห้องใช่ไหมเราก็หวีผมให้มันเข้าที่เข้าทางเรียบร้อยหน่อยทุกคนค่ะ คืออย่างนั้นแหละแต่เชื่อไหมคะว่า <laughs> เวลาที่เจอคนแปลกหน้าหรือว่าเพื่อนของเจ้านายที่เราไม่รู้จักเนี่ย เวลาที่เรากล่าวคำสวัสดีนี่ไม่เคยนะว่าจะไม่ได้รับคำสวัสดีกลับไม่ใช่แค่พูดปากเปล่านะ เราพนมมือสวัสดีค่ะ ก็พนมมือสวัสดีครับ รับเราเหมือนกันพี่น้องค่ะนี่เลยค่ะคือมารยาทของคนไทยนะทุกคนค่ะ เพราะว่าจะเป็นผู้ใดก็แล้วแต่นะคะขนาดน้องนี่เนาะเวลาที่กลับมาจากโรงเรียนเวลาจะไปโรงเรียนเนี่ยก็คือไหว้สวยๆขนาดจะกลับมาเนี่ยยิ่งเป็นผู้ใหญ่นะบางคนบอกว่าอุ้ยอ่ะเป็นคุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าจะไม่ชอบแบบว่าอยากให้ลูกหลานมาสวัสดีอ่าแม่บ้านหรือว่าคนงานอย่างเราหรอก มันไม่จริงนะทุกคนมันไม่ใช่ละครหลังข่าวนะคะแพรวาก็เลยอธิบายให้เพื่อนของแพรวาฟัง เขาอึ้งเลยนะทุกคนคือเขาเอ่ยปากชมเลยนะว่าโอ้โหสุดยอดเลยคนไทยนี่เคร่งครัดเรื่องมารยาทและการศึกษามาก แพรวาฟังแล้วแบบเฮ้ยเธอไม่เคยมาไทยอะ แต่เธอได้แต่เธอรู้ ลึกซึ้งเกี่ยวกับนิสัยคนไทยแบบนี้เลยเหรอแพรวาถามเขานะทุกคนแพรวารู้สึกแบบเออดีจังเลยอะอย่างน้อยนะ เราก็คนหนึ่งที่เป็นคนลาวนะทุกคนแล้วก็ได้รับสิ่งดีๆจากพี่คนไทยเนาะแล้วก็จากคนไทยนะทุกคนแล้วก็แล้วพอเราได้คุยกับเพื่อนแล้วเพื่อนพูดแบบเนี้ยมันเกิดความรู้สึกประทับใจมากเลยแพรวาก็เลยบอกไปว่านี่แหละคือคนไทย อย่าไปดูแค่ในกระแสดราม่าอย่าไปดูแค่ในละครหลังข่าวอ่ะที่บางคนเนี่ยคนลาวบางคนเนี่ยไม่เคยมาไทยเลย แต่ไปดูละครหลังข่าวไปดูละครไทยไปดูละครคือพูดง่ายๆคือไปดูสื่อนะทุกคนถ้าหากว่าจะพูดละครหลังข่าวก็เดี๋ยวจะเจาะจงว่าละครหลังข่าวไม่ดีนะคะทุกคนก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะก็คือไปดูสื่อนะทุกคนต่างๆก็คิดว่าเออการแสดงการอะไรเขาก็คงต้องเป็นแบบนี้ใช่ไหมจิกอ่ะหัวใช้อ่ะใช้เราเหมือนค่าทาสอะไรต่างๆนานาอันนี้คือเรามองแค่ภายนอกแต่ในความเป็นจริงแล้วไม่นะแพรวาบอกเลยว่าไม่คือเขาฟังนะคือคุยกันนานมากทุกคนพอสมควรฟังและบังเอิญวันนี้ฝนตกเนาะเจ้านายก็เลยมากับเพื่อนอะไรนี่แหละเพราะว่ามาช่วยกันแบบว่าขนของเพื่อที่จะไปร้านก็มากันหลายคนเราก็เลยกล่าวเขาสวัสดีครับพี่แพรวาสวัสดีครับอ่าพี่แพรวานู่นนี่นั่นคือสวัสดีเราก็คือสวัสดีครับอ่าแพรวาก็คือเรียกเราเลยเขาก็เลยแบบเขาก็อึ้งอ่ะปกติเขาก็ไม่เคยถามนะเขาก็อึ้งแล้วเขาก็พูดโอ้โหทำไมมารยาทดีจังทำไมต้องกล่าวคำสวัสดีอ่ารับกับเราด้วยทั้งที่เราเป็นแค่แม่บ้านแพรวาก็เลยบอกนี่แหละเขาก็เลยบอกอ้าวทำไมไม่เหมือนในละครล่ะทำไมไม่เหมือนจากที่เราฟังผู้ใหญ่เล่ามาแล้วว่าโอ้โหเราเป็นลูกจ้างเราสวัสดีเจ้านายเจ้านายไม่สวัสดีเราหรอกนู่นนี่นั่นก็เหมือนดูจากละครสิไหมเขายังทำออกมาแบบนั้นเลยในละครโอ้โหพี่น้องค่ะแพรว่าถึงบอกนะคะคนที่เว้าให้ไทยในมุมมองที่บ่ดีนี่ก็คือคนที่บ่ทันได้เข้ามาสัมผัสประเทศไทยหรือว่านิสัยคนไทยนะคะแพรว่าก็เลยได้บอกเพื่อนของแพรว่าไปนะทุกคนได้อธิบายว่าเออจริงๆแล้วเพิ่นเป็นแบบนั้นแบบนี้นะคะเรื่องมารยาทคือบอกว่าดีมากและการที่เรื่องเกรงใจคนนี่คือดีมากและเรื่องการมีน้ำใจเนี่ยคือดีมากและเรื่องการที่เขาแบบว่าเอาใจใส่ในอ่าเรื่องจริงหรือว่าเรื่องไม่จริงอ่ะข้อเท็จจริงยังไงที่ไปที่มายังไงคือเขาจะเป็นคนที่อ่าเซนซิทีฟมากทุกคนก็คือจริงจังมากนะยกตัวอย่างคือเวลาที่มาไทยเนี่ยเขาก็จะบอกเลยว่าเขาก็จะเล่าให้แพรวาฟังเนาะว่าความรู้สึกของเขาเขาบอกว่าเขาชอบนิสัยคนไทยมากนะเขาชอบนิสัยคนไทยตรงที่แบบว่าชอบสอนชอบแนะนำอ่ะชอบสอนชอบแนะนำชอบให้คำปรึกษาชอบแบบว่าอ่าให้ความรู้ไม่อ่าไม่งกความรู้นะทุกคนใช่แพรวาบอกเลยว่าไทยนี่แหละเป็นประเทศที่ให้ให้โดยไม่หวังผลตอบแทนบางอย่างนะทุกคนบางอย่างนี่ให้ด้วยหัวใจจริงๆให้โดยไม่หวังผลตอบไม่หวังผลตอบแทนดูนะวันนี้นะแพรวาเลิกงานมาแพรวายังได้รับพลังอ่าการให้ดีๆจากบุกอ่าเจ้านายที่แพรวาได้อยู่ด้วยเนาะได้ได้ได้พักด้วยนะทุกคนแกยังบอกเลยว่าโอ้โหวันนี้นะลูกค้ามาทำผมร้านพี่นะ เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวพี่ยังไม่พอนะ ยังพาพี่ไปเลี้ยงอ่าเซเว่นเส้น นอกนั้นยังไม่พอยังจะซื้อบะหมี่มาให้พี่กินอีก ทั้งที่พี่ทำผมให้เขานะ ก็คือทำแพงนะทุกคน แต่ว่าเขามีน้ำใจที่จะเลี้ยงเราเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เรา ก็อย่างที่หลายๆคนได้เห็นเนาะว่าแพรวาก็จะได้รับอ่าน้ำใจจากหลายๆคนนะทุกคนนี่ก็คือความโชคดีแพรวาก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะคะ ทุกคนทุกท่านเลยที่เคยช่วยเหลือแพรวาทั้งที่อ่าออกชื่อแล้วก็ไม่ได้ออกชื่อนะคะ ทุกคนทั้งที่อ่าเคยอยู่ด้วยกันแล้วก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ พี่น้องค่ะแพรวาก็ต้องขอขอบคุณหลายๆนะคะ ก็นี่แหละคืออยากจะเอามาเล่าเนาะแพรวาก็เลยได้บอกเพื่อนว่าจริงๆแล้ว คนไทยเขาจะแยกแยะว่าอันไหนละครอันไหนชีวิตจริง อย่างเช่นดาราเวลาที่โหดเนี่ยโอ้โหเล่นละครใช่ไหมโอ้โหโหดนางมารร้ายนู่นนี่นั่น แต่ในชีวิตจริงเขาไม่ได้เป็นอย่างนั้นค่ะ อยากจะบอกคนลาวที่หลงผิดคิดว่านิสัยคนไทยจะคล้ายเหมือนในอ่ะหนังในละครคือไม่ใช่ค่ะนะคะ พี่น้องค่ะก็เลยเอาเรื่องเล่าวดีๆนะคะ มาฝากพี่ฝากน้องเนาะจ้ะโอเคนะคะรับชมมาฟังกันแล้วมีความคิดเห็นแนวใดก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะคะ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แพรวานำเด้อจ้า ขอขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ